อันนี้ข้าวสารเนาะ ข้าวสารแช่น้ำบ่ ได้แช่บ่คือตำเลย
แช่แล้ว
อันนี้ตำข้าวเบียร์ครับ ข้าวสารแช่น้ำครับผม ตำมุนๆ โอเคครับ มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดไอ้หมกกบเด้อครับผม หมกโตครับ หลังจากที่ไปหามาเมื่อคืนครับ กบไต่มา สิหมกโต เครื่องก็สิมี อันนี้เครื่องครับ เครื่องตำครับผม ตะไคร้ บักพริกแห้งครับ ลงไปเลยครับ นี่ ไข่ พริกแห้ง หอมแดง หอมแดงตำ อันนี้ข้าวสารตำครับ ข้าวเบียร์ อีสานเรียกข้าวเบียร์เนาะ ลงไป เกลือจักหน่อย น้ำปลาครับ น้ำปลา ก็สิปรุงเครื่องแล้วครับบาดนี้ เกลือ น้ำปลา ปลาแดก ผงชูรสเลยครับ ธรรมดา ธรรมดานี่แหละ อันนี้ก็ผักอีตู่ ผงชูรส คนเลยบาด หมกโตแล้วครับ มื้อนี้หมกตั้งน้ำครับผม หมกตั้งหม้อเลย
อันนี้มันไทย
ผักอีตู่ครับ ลงครับ
ไปไปมันไปนำกัน
สองหมกครับ นี่อีกหมกหนึ่ง อ่ะหมกเลย
เราหลวดน้ำปลาลูกยังน้อยครับคิดว่า
หมกตั้งหม้อตั้งน้ำนะครับ
มันสดกันเนี่ยว่าเรามึงกันเนี่ย
อีกประมาณ40 นาทีครับได้กินครับ ตั้งไปเรื่อยครับ สุกแล้วครับผม หมกกบ เอาจนน้ำแห้งเลยครับผมแห้งๆยังน้อยครับ มันจะมีกลิ่นหอมครับกลิ่นหอมบอกว่าห่วยๆไหม้หม้อนิดๆ เดี๋ยวนะครับหมกกบ หมกกบหมกโตครับผม เรียบร้อย เดี๋ยว ซิมกันครับซิมกัน ขามันครับ ซิมน้ำเป็นเลยน้ำนิดนึงบ่แห้งบ่ได้ กำลังดี แซ่บอยู่ครับกำลังดีครับ น่องครับ พอดีครับผมเปื่อยแล้ว หมกโดนแล้ว มาเลยครับกินข้าวมาเลย หมกกบตอนเช้า กินข้าวครับมาเด้อกินข้าว หอมไม่น้อยครับผม ใส่พริกหลายอยู่เผ็ดดีรสชาติ ข้าวเบียร์เหนียว เหรียญตัวนี้ ตัวนี้ก็มู เล่นตัวนี้แหละ ตุยครับ แซ่บครับแซ่บ จำ ขาตุ้ยบีแข้งครับ หาย้ำมือขึ้นครับเห็ดกินเศร้าครับ นี่ ข้าวเหนียว ถึงเครื่องดีครับผม รสจัดดี ใช้ได้ แซ่บอยู่แซ่บอยู่